สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คลิปนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาเปลี่ยนคลาสอาชีพเป็นอาชีพ Imperial Guard นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องเป็นอาชีพคลาสสามหรืออาชีพ Royal Guard ก่อนนะคะ แล้วก็มี base level สองร้อย และ Job Level เจ็ดสิบ และที่สำคัญเราต้องมาใช้ Skill Point ให้หมดก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นให้เรามุ่งหน้ามายังเมืองพอนเทรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เรามาถึงเมืองพอนเทราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรามุ่งตรงมายังด้านบนสุดของเมืองพอนเทรานี้นะคะ นั่นก็เป็นทางเข้าไปยังพระราชวังนั่นเองค่ะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ พอมาถึงแล้วนะคะ ก็เข้าไปด้านในพระราชวังได้เลยค่ะ หลังจากที่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเลี้ยวขวาตรงแยกตรงนี้นะคะ ผ่านไปหนึ่งห้อง และให้เรามาเข้าห้องที่สองนี้นะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ให้เราทำการสร้างปาร์ตี้ก่อนนะคะ แล้วก็ในปาร์ตี้จะต้องมีเราเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เราสร้างปาร์ตี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี Knight of King ได้เลยค่ะ เลือกข้อที่หนึ่งนะคะ ข้าจะเข้าร่วม หลังจากที่เราพูดคุยกับ Knight of King เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการออกไปจากพระราชวังนี้ค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากพระราชวังเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปคุยกับ เอ็น พี ซี สองท่านนะคะ นั่นก็คือ Devil's Knight แล้วก็ Armed Knight นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี ท่านแรกก่อนนะคะ ก็ให้เรามุ่งหน้าไปยังด้านซ้ายบนสุดของแมปพอนเทรานี้นะคะ เราก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี คนแรกนะคะ นั่นก็คือ Devil's Knight นั่นเองค่ะ ก็เริ่มคุยได้เลยนะคะ เลือกข้อที่หนึ่งนะคะ และเลือกข้อที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ แน่ใจ หลังจากคุยกับ เอ็น พี ซี คนแรกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนที่สองค่ะ เอ็น พี ซี คนที่สองนี้ก็จะอยู่ทางด้านขวาบนของแมปพอนเทรานี้ค่ะ เอ็น พี ซี คนที่สองก็จะอยู่ตรงหลังโบสถ์ของพอนเทรานี้นะคะ เจอแล้วค่ะ เอ็น พี ซี Armed Knight นะคะ ก็เริ่มคุยได้เลยค่ะ เลือกข้อที่หนึ่งเหมือนเดิมค่ะ แน่ใจ หลังจากที่คุยกับ เอ็น พี ซี ทั้งสองท่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับไปยังพระราชวังค่ะ และให้เรากลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี คนแรกที่เราคุยค่ะ หลังจากที่มาถึง เอ็น พี ซี คนแรกที่เราคุยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือ Knight of King นั่นเองค่ะ พอมาถึงก็เริ่มคุยกับ Knight of King ได้เลยค่ะ ข้อนี้ให้เราเลือกข้อที่สองค่ะ ลงทะเบียน Tyranny Hall of Justice นะคะ ก็จะเป็นการสร้างดันเจียนนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราสร้างห้องสร้างดันเจียนเรียบร้อยแล้วก็คุยกับ Knight of King อีกรอบหนึ่งค่ะ และเลือกข้อที่หนึ่งค่ะ เข้าสู่ Tyranny Hall of Justice ค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราเริ่มคุยกับ Knight of King ค่ะ แล้วก็จะเป็นการต่อสู้กับ เอ็น พี ซี ที่เราไปคุยไว้ทั้งสองท่านนั่นเองค่ะ ก็ให้เราทำการกำจัด เอ็น พี ซี ทั้งสองคนนี้นะคะ เลือดของ เอ็น พี ซี ทั้งสองคนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้า ล้านค่ะ ก็ค่อยๆนวดไปนะคะ หลังจากที่เรากำจัด เอ็น พี ซี Armed Knight เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราคุยกับ Knight of King อีกครั้งหนึ่งค่ะ Knight of King ก็จะเรียก เอ็น พี ซี Devot Knight ออกมาต่อสู้กับเราเป็นตัวต่อไปค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก็ให้เราทำการกำจัด เอ็น พี ซี Devot Knight เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เรากำจัด เอ็น พี ซี ตัวที่สอง Devot Knight เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราคุยกับ Knight of King เป็นอันดับสุดท้ายค่ะ เลือกข้อที่หนึ่งค่ะ ข้าพร้อมแล้ว แล้วหลังจากนั้น เอ็น พี ซี Knight of King ก็จะเปลี่ยนเราให้กลายเป็นอาชีพ Imperial Guard นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ กับคลิปเปลี่ยนคลาสอาชีพ Imperial Guard ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ